อุตสาหกรรมไทยหูโจว ตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นายเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดและวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมไทยหูโจว โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายหวัง จงหมิง คณะกรรมการพรรคเมืองหูโจว และรองนายกเทศมนตรีเมืองหูโจว ฝ่ายบริหาร และนางสาวจาง ซูยี่ กรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มหูโจว ให้เกียรติร่วมในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้แทนบริษัท Golden Dragon Business Property จำกัด เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน โครงการนิคมอุตสาหกรรมไทยหูโจว ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของภาครัฐ ที่มุ่งเน้นการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยเน้นรองรับการลงทุนภาคการผลิตที่มีมูลค่าสูง จากทั้งในและต่างประเทศ เชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมไทยในระดับประเทศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า ชลบุรีเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพครบด้าน ทั้งอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว และโลจิสติกส์ โครงการนี้จึงไม่เพียงแค่สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ หากแต่ยังเป็น